หลายคนอยากได้มรรคผลนะมาทำบุญทำทาน อธิษฐานขอให้ได้มรรคผลนิพพาน มันขออย่างเดียวอ่ะหรือทำทานอย่างเดียวนะมันจะไปเอามรรคผลอะไร มันไม่ครบทานศีลภาวนามันต้องครบนะมันถึงจะได้นิพพาน โดยเฉพาะการภาวนาสำคัญมากนะ ฝึกสติ รู้ ร่างกายมีอยู่รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกไป รู้แล้วจิตมันจะมีแรงมากขึ้นมากขึ้นนะ พอมันมีแรงขันธ์มันก็แยก แล้วบางคนพอจิตมันมีกำลังเนี่ย พอจิตมันเคลื่อน มันไหลไปมันไหลไปคิดเนี่ยสติรู้ทันเลยจิตไหลไปแล้ว เนี่ยถ้าสติเราว่องไวถึงขนาดรู้เท่าทันจิตนะ โอ้การภาวนาของเราจะไม่ใช่เรื่องยากละ นะจิตมันจะไหลไปไหลมามีพฤติกรรมของมัน เราจะภาวนาไม่ยาก หลวงพ่อหัดภาวนานะหลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตนะ รู้สึกเราได้กุญแจสำคัญแล้วเราจะเริ่มต้นด้วยการดูจิตนะ ไปดูทีแรกก็ดูผิดนะ ด้วยความโง่ของเรา เคยชินกับสมาธิฤาษี ไปดูจิตที่จะดูให้จิตมันสงบให้มันนิ่งให้มันว่าง ไปทำอยู่สามเดือนนะจิตก็ว่าง นึกจะให้สงบอยู่นานเท่าไหร่ก็ทำไปได้ไม่ยาก เออขึ้นไปกราบหลวงปู่ดูลไปส่งกันบ้าน เว้นระยะอยู่สามเดือนนะ พอท่านเห็นหน้านะก็รายงานท่านว่าหลวงปู่ หลวงปู่ให้ผมไปดูจิตผมก็ดูจิตนะ ท่านถามแล้วจิตเป็นไงบอกโอ้ยจิตมันวิจิตรพิสดารมันทำงานได้สารพัดเลย แต่ผมสามารถควบคุมมันได้ทำให้มันนิ่งได้สงบได้ มีความสุขได้เหมือนไม่มีกิเลส ตอนนั้นคิดว่าไม่มีกิเลสนะในขณะที่ทำสมาธิไม่เห็นหรอกว่ากิเลส ท่วมท้นอยู่มองไม่เห็นเองโง่เองนะ หลวงปู่บอกว่าทำผิดแล้วให้ไปทำใหม่ ให้ไปดูจิตไม่ใช่ให้ไปแทรกแซงจิต จิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งไปทำจนมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งเราคิดว่าภาวนาดีเนี่ยไม่ถูกไปทำใหม่นะ หลวงพ่อก็เลยไปดูจิตต่อ แต่เรายังทำตรงนี้ไม่ไหวนะเพราะว่าใจพวกเราไม่มีกำลัง ใจมันฟุ้งซ่าน งั้นทำพื้นฐานให้แข็งแรงก่อนนะ ฝึกสติให้ดีก่อน หลวงพ่อตอนนั้นฝึกสตินะหลวงพ่อเข้ามาที่จิตได้แล้ว จิตเคลื่อนไปก็รู้จิตตั้งมั่นอยู่ก็รู้ จิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้นะ จิตมีราคะก็รู้ไม่มีราคะก็รู้ มีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้ จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้ จิตเสื่องซึมก็รู้ เนี่ยตามรู้ตามเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อย หัดทีแรกนะ มันก็ยังนานๆเห็นทีหนึ่งนะ นานๆเห็นทีหนึ่งหัดดูไปเรื่อยๆต่อไป จิตขยับตัวคลิกหนึ่งก็เห็นแล้ว นะ งั้นทีแรกก็อาจจะ นานๆทำได้ทีหนึ่ง ฝึกไปเรื่อยๆมันก็ชำนาญขึ้นนะ จิตไหวตัวทีหนึ่งก็เห็นแล้ว ดูไปจนมันเลิกไหวนะดูไปเรื่อย ค่อยๆฝึกไป จิตมันไหวตัวขึ้นมาเมื่อมันปรุงแต่ง ปรุงแต่งความปรุงแต่งเกิดทีไรความทุกข์เกิดทุกที จุดหมายปลายทางของการปฏิบัติคือความพ้นทุกข์ เราพ้นทุกข์ได้ก็พ้นจากความยึดถือ